ผู้ว่าเมืองพ่อขุนประกอบพิธีรับมอบมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดพระธาตุดอยตุง ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย นายประจน ปัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานประกอบพิธี มอบมวลสารศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำเป็นชนวนมงคล ประกอบพิธี หล่อพระ พระพุทธรูปประจำสำนักงานกพ พร้อมจัดสร้าง รูปหล่อและเหรียญท้าวเวสสุวรรณ เทพเจ้าแห่งความมั่นคง ร่ำรวย โชคลาภ มหาโภคทรัพย์ โดยมีนางดวงจิต ปรัชกุล ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนในพื้นที่ ร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน